กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม ครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มาแนะนำเพื่อนๆครับผมนะสำหรับอีกอุปกรณ์ในการประกอบ เพื่อนๆครับผม เนี่ย แผ่นขนานคาปาครับผมเพื่อนๆครับ ตัวนี้ไดโอดนะครับผมนี่ ก็อาจจะเรียกว่าไดโอด bridge นะฮะเพื่อนๆครับผมตัวนี้นะ นี่ เพื่อ ทำการ ตัวสลับกระแสนะครับผมจากกระแสสลับเป็นกระแสตรงเลยนะครับผมตัวนี้ครับผมตรงมีตัวนี้นะฮะไดโอดครับผม ไดโอดก็มี สองแบบ นะฮะเพื่อนๆครับผม นี่ไดโอดตัวนี้ก็เรียกไดโอดครับผม นี่ ตัวนี้ก็ไดโอดตัวใหญ่ครับผมตัวนี้ไดโอดตัวเล็กนะ ไดโอดตัวเล็กทำการ rectify ไฟครับผม สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์จาก หม้อแปลงเป็น ยังเป็น เอ ซี อยู่นะฮะกระแสสลับอยู่ ต้องผ่านไดโอดนะฮะเพื่อให้เป็นกระแสตรง ตัวนี้เราก็จะ นี่ผ่านคาปาตัวเล็กครับผมก็สวิตช์ออกมาเป็น ไฟ กระแสตรงนะเพื่อนๆ ใช้กับ ไฟวิ่งตัวป้องกันลำโพงอะไรประมาณนี้เพื่อนๆครับผมตัวนี้นะ ตัวนี้เป็น ตัวขนาน คาปาซิสเตอร์ครับผม สี่สี่ตัวครับผมนี่สี่ลูกนะเพื่อนๆต้องดูด้วยนะครับผมต้องการประกอบ power amp นะฮะ กี่วัตต์กี่วัตต์นะฮะเพื่อนๆก็ต้องดูด้วยนะฮะ ตัวนี้สี่ลูกครับผมนะ ไม่มีตัวป้องกันลำโพงเราต้องซื้อตัวป้องกันลำโพงเพิ่มนะไอ้ตัวนี้ไม่มีครับผมไม่มีตัว ป้องกันลำโพงนะ เหมาะกับ สิบคู่สิบสองคู่นั่นแหละครับบางท่านบางคนก็ สิบสองคู่ใช้หกลูก บางครั้งมันมันโอเวอร์ครับผมนะ หมื่นไมโครสี่ลูก ก็โอเคแล้วนะตัวนี้ครับผมนี่ พันสองร้อยวัตต์นะ คือหม้อแปลงสิบสองแอมป์ ทรานซิสเตอร์หกคู่ถึงแปดคู่ก็ตัวนี้ครับผมนะฮะเพื่อนๆครับผมนะ นะ ก็มีหลายแบบครับผมเพื่อนๆนี่ แบบโตขึ้นมานี่ ไอตัวนี้ไม่มีตัวป้องกันลำโพงในตัวนะเพื่อนๆ แต่ผมเห็นมีฟิวครับผมกระบอกฟิว นะนี่ มี อ่าฟิว นะ มีฟิวสอง สองตัวครับผม นี่ เบิ้ลฟิวมานะนี่ เบิ้ลฟิวมา เพื่อให้ ช่วยในการนี่นะฮะนี่ แล้วก็เสียบ เสียบตัวนี้ เสียบตัวนี้ ตัวนี้ตรงกลางนี่ก็ จี เอ็น ดี เนี่ยนี่ เสียบตัวนี้ ซ้ายขวา ตัวนี้ซ้ายขวา บวกลบ จี เอ็น ดี ตรงกลาง มีฟิวส์ครับผมเวลาเราใช้ไฟเกิน ฟิวส์ก็จะขาด นะดูด้วยนะเพื่อนๆครับผมบางท่านบางคนก็ ไปเสียค่าโง่ให้ช่างเหมือนกันผมผมเห็นเนี่ยฟิวส์ขาด ฟิวส์ขาด เราไม่ได้ดูครับผมโอ้ยเสียเสียช่างนะ อย่างน้อยๆสี่ร้อยนะเพื่อนๆโดนแน่นอนนะฮะ ดูฟิวส์เช็คครับผมว่า power amp ของเราเนี่ย มันไม่ติดไม่ดัง ไฟไม่ขึ้น ต้องดูครับผมกระบอกฟิวส์ด้านหลังกระบอกฟิวส์ตัวนี้ ตัวนี้มีฟิวส์ครับผมใช้ capacitor ได้ แปด ลูกเห็นไหมโตขึ้นมาแต่เราก็ต้อง ตัวรุ่นนี้ครับผมต้องใช้ ตัวป้องกันลำโพงแยกนะซื้อตัวตัวป้องกันลำโพงอีกนะ ตัวป้องกันลำโพงปัจจุบันครับผมที่ผมได้ทำคลิป ร้าน ที เอ็น บี Sound มันมี ตัวป้องกันลำโพงป้องกันสายเวลาสายช็อตครับผมบวกลบช็อตกันมันก็จะตัดครับผมวงจรของตัวป้องกันลำโพงครับผมมีครับผมนะเพื่อนๆเข้าไปดูได้นะครับผม ที เอ็น บี Sound ร้านพี่เขาเลยฮะเพื่อนๆครับผมมีก็นี่ก็มีครับผมนะพวกขนาน ขนานกระปา ตัวป้องกันลำโพง มีหมดเลยครับผมที่เพื่อนๆครับผมที่ผมแนะนำคือเข้าไปร้านเดียวครับผมนะ เพื่อนๆก็จะ สะดวกสบายเลยครับผมมีบอร์ดไดมีต่อต้องกัน ลำโพงมีแผ่นขนาน ทรานซิสเตอร์มีแผ่นขนานคาปาตัวนี้แผ่นขนานคาปานะครับผม ที่มีสัญลักษณ์สีขาวนะ สีขาวๆเป็นฝั่งลบนะฮะเพื่อนๆครับผมนะ แต่ถ้าไดโอด ไดโอด ฝั่งขาวๆ ฝั่งขาวๆเป็นบวกเนี่ยไดโอดพวกไดโอดเนี่ย พวกไดโอดเนี่ย ส่วนมากไดโอด อันนี้ไดโอดบิด นะ นี่นี่ นี่ ไดโอดตัวใหญ่ตัวนี้ข้างๆเนี่ย ถ้าเป็นไดโอดเป็นฝั่งบวกครับผมฝั่งขาวๆนะมันจะมีขาวๆบนหัวตรงหัวมันอยู่ครับผมเป็นบวก แต่ถ้าเป็นคาปา ฝั่งขาวๆเป็นลบนะฮะเพื่อนๆครับผมเนี่ยที่มีขีดสัญลักษณ์ ที่มีสีขีดสัญลักษณ์ไว้สีขาวครับผมนะเพื่อนๆเป็นฝั่งลบนะเพื่อนๆต้องดูด้วยนะครับผม เดี๋ยวปุ๊นะฮะเพื่อนต้องดูด้วยครับผมให้มันเป็นไปทางเดียวกันสีขาวก็ให้ไปทางเดียวกันหมดครับผมมันก็จะเป็นกระแส ลบ นะฝั่งบวกมันจะไม่มีสีนะแต่ฝั่งที่มีสีขาวนี่คือเป็นฝั่งลบนะฮะเพื่อนๆครับผมนะฮะ เพื่อนๆนี่ เพราะว่าเราทำการ rectify มาแล้วนี่ โดยไดโอด จากกระแสสลับ จี เอ็น ดี จี เอ็น ดี เอ ซี เอ ซี บวกมาแล้วสองเส้น เอ ซี เอ ซี เข้ามาหาไดโอด ไดโอดก็จะทำการ rectify ครับผมเป็นไฟบวกไฟลบ ฟิวมาเลยครับผมแยกออกมาครับผมนี่ตรงกลางกระแสตรงกลางนี่ก็ จะเป็น จี เอ็น ดี จี เอ็น ดี เนี่ยนี่ มีเราเสียบ สามชุด นะเพื่อนๆครับผมนี่เสียบสามชุดเลยนะฮะเข้า ฝั่งซ้ายฝั่งขวา แล้วก็ตัวนี้ก็ จะจิ้มลงแท่นก็ได้หรือจะเข้าใกล้กับ นะ จิ้มลงแท่นก็ได้นะฮะส่วนมาก บางท่านบางคนก็บัดกีด้านล่างลงแท่นก็ได้นะฮะเพื่อนๆนี่ ตัวป้องกันลำโพงอย่าลืมอีกตัวหนึ่งก็ นี่ครับผม เราต้องมีครับผมตัว Balance Input อ่าเห็นไหมฮะตัวนี้ต้องใช้ไฟเนี่ยนี่ มีครับผมไฟบวกไฟลบ จี เอ็น ดี มีบอกครับผมนะเพื่อนๆครับผมต่อ ต่อลงกับนี่แหละครับผมนี่นี่นี่ ไฟจริงเลยครับผมต่อตรงนี้เลยเพื่อนๆถามอยู่เอ๊ะผม balance input ด้านหลังผมจะทำยังไง บางท่านบางคนไม่ต่อครับผมไม่ได้ใช้ไฟนะ หรือ เราซื้อแบบไม่ต้องใช้ไฟก็มีครับผมนะถูกถูกครับผมร้อยกว่าบาทแต่ตัวนี้มัน สองสามร้อยมันก็อาจจะแพงขึ้นนิดนึงนะฮะแต่ บางบอร์ดได้ มันไม่ ยังไงเขาเรียกว่ากระแสมันเสียงมันแรงอะไรประมาณนี้ให้เพื่อนๆครับผมถ้ากระแสเสียงเราแรงเราไม่ต้องใช้ก็ได้ครับผมนะ ตัวนี้ไม่ใช้ก็ได้นะ แต่ถ้าเราต้องการในกระแสแรงๆ แต่ก็จะมีเสียงรบกวนคือเสียงฮัมนะฮะผม นี่ ต้องต่อไฟด้วย ไฟบวกไฟกาวไฟลบ จี ดี และกาวครับผมไฟบวกไฟกาวไฟลบเข้า นี่ครับผม มีบวกมีกาวมีลบ เข้าเลยครับผมเข้าตรงนี้นะนี่ บัดกีด้านล่างก็ได้บัดกีด้านบนก็ได้ก็แล้วแต่เรา สัญญาณเสียงนี่ออก ฝั่งนี้ นะเพื่อน จี เอ็น ดี แอล อาร์ นี่ตรงนี้ ฝั่งตรงนี้ ต่อเข้า เอ็กซ์ แอล อาร์ ด้านข้างนะเนี่ยจะมี เอ็กซ์ แอล อาร์ ในกล่อง นี่ครับผม balance input ครับผมนี่ ตัวนี้ก็อย่าลืมนะเพื่อนๆ สำหรับที่ถ้าเรานี่ฮะ capacitor ใน ถ้าเราประกอบแล้วก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้ นี่ แปดลูก เนี่ย แปดลูกก็ เพื่อนๆต้องลองคำนวณดูนะครับผมต้องต้องต้องดูเช็คที่ผมบอกคือ เพื่อให้เราได้เช็คครับผมในโลกออนไลน์ปัจจุบันนะเราเช็คสินค้าได้ครับผมราคา นะถ้าเพื่อนๆต้องการซื้อแบบ สำเร็จรูปก็ M-Tech M อ่า G จี เอ็ม นะ จี เอ็ม Transtech นะพิมพ์เลยครับผมในโลกออนไลน์เหมือนกันครับผม จี เอ็ม Transtech บ้านหม้อเขามีครับผมติดต่อสอบถาม พี่เขาได้เหมือนกันครับผม จี เอ็ม Transtech นะ capacitor มาล้านอะไรเขาเขามีให้เหมือนกันครับผมนะแต่นี่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนการประกอบนะฮะคำนวณกันก่อนครับผมนะฮะแต่ไม่รู้ปัจจุบันคาปาลูกเท่าไหร่แล้วนะฮะ แต่ก่อนมัน ถูกครับผมนะเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวนี้ น่าจะ ร้อยกว่าบาทหรือเปล่านะลูกหนึ่งแต่ก่อนมัน แปดสิบเก้าสิบบาทนะ เพื่อนๆครับผม ลูกละร้อยอะไรประมาณนี้แต่นี้ไม่ไม่ทราบว่า ลูกเท่าไหร่แล้วนะฮะ น่าจะหลายบาทอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ แต่เพื่อนๆต้องเช็คครับผมนี่ ตัวนี้ก็ พันกว่าบาทแล้วนะฮะเพื่อนๆครับผมนี่ เพื่อนๆครับผม เกือบแล้วนะฮะเกือบสองพันแล้วนะฮะเพื่อนๆครับผมนี่ นี่ เพื่อนๆครับผมนี่ เงินสองพันอาจจะปิวได้แล้วนะเพื่อนๆครับผมนี่ข้าวปลาแปดลูกก็ แปดร้อยกว่าบาท พันแล้วนะนี่ตีไปง่ายๆครับผมเดี๋ยวนี้ปัจจุบันครับผมร้อยหกสิบหรือมั้งเดี๋ยวนี้ ถึงบอกว่าค่อยๆคำนวณครับผมเพื่อนๆถึง อย่ารีบร้อนครับผมเพื่อนๆที่ต้องการประกอบนะ ผมผมแนะนำถึงถึงแนะนำก็ทำอันเล็กๆก่อนนะเพื่อนๆครับผมนะทำชุดแบบเล็กๆก่อนนะ สัก สี่ลูกเนี่ย ใช้สักสี่ลูกก่อนนะเพื่อนๆครับผมนี่ เราทำการ warm up ฝีมือของเราให้ชำนาญเข้าใจในการทำงานก่อนนะเพื่อนๆถึงจะเล่นว่าผมจะเล่นแบบ bridge เลย บางท่านบางคนก็จะประกอบแบบ bridge ใช้แบบ สิบยี่สิบคู่สามสิบคู่แบบอลังการใหญ่ๆแบบที่เขาทำ ถ้ามันเสียแล้วมันจะ แบบโอ้โหแบบ มันจะเสียเงินทิ้งนะเพื่อนๆครับผมแบบจะถอดใจนะฮะเพื่อนๆครับผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผิดพลาดนิดเดียวครับผมต้องใจเย็นๆนะฮะเพื่อนๆครับผมนะ ต้องใจเย็นๆนะฮะใช้ ลง ทรานซิสเตอร์ก็ต้อง ทาซิลิโคนใส่เมกาเช็คดีๆนั่นแหละครับผมนะเพื่อนๆอย่าใจร้อนนะ ทำคนเดียวใจอย่าใจร้อนครับผมนะ เอออย่าใจย้อนทำเน้นทำดีๆใจเย็นๆนะฮะเดี๋ยวมันก็ เสร็จเองครับผม ถ้าผิดพลาดปุ๊บนิดเดียวฮะ อิเล็กทรอนิกส์ครับผมเป๊ะเนี่ย ผมคนหนึ่งก็ผม ใจร้อนเหมือนกันครับผมเมื่อกี้เร็วๆแบบ มันก็เราใจเย็นๆนะฮะแต่แต่บางครั้งมันใจอาจจะใจร้อนโอ้แบบประมาทนั่นแหละ ตะกัว ลงมานิดเดียวครับผมเนี่ยนิดเดียวเองครับผมเพื่อนๆนะ ลงมานิดเดียวครับ แตะกันแบบ แบบบัดกรีเพลินไงฮะนุกสนุกนะฮะเวลาเราบัดกรีครับผม มันย้อยครับผมลงมานิดเดียวครับผมเป็นเส้นลงมา ตัวเอ๊ะทำไมไฟเราเราเสียบหลอดโหลด ไฟแดงครับผมแต่ดังครับผมนะ ไฟแดงแต่ดัง ก็ได้ว่าเอ๊ะสงสัยไม่ไม่มีปัญหาอะไรมั้ง ก็เลยถอดหลอดโหลดผมทดสอบเลย พอเราปุ๊บเป๊ะนะฮะ นิดเดียวเองนะเพื่อนๆครับผมลงมาเช็คดูโอ้โหโหเป็นแบบ นิดเดียวครับผมไม่น่า ไม่น่าเป๊ะฮะแต่ก็เป๊ะครับผมอย่าลืม บางครั้งมันต้อง อ่า ทาทินเนอร์ล้างทินเนอร์ด้วยนะเพื่อนๆนี่ เอาทินเนอร์ไปแล้วเราบัดกรีตรงไหนเนี่ย ใช้ทินเนอร์ ทำความสะอาดด้วยแปรงปัด นะฮะเพื่อนๆ แปรงปัดเพื่อเช็คนั่นแหละฮะสำคัญเหมือนกันครับผมนะทินเนอร์เรา สมมติว่าผมทดไม่ได้ล้างครับผมทินเนอร์ผมรีบร้อนอะไรประมาณนี้มันก็ จะแปะนะฮะแนะนำกันเลยครับผมให้ระวังครับผมนะ แนะนำ นะเช็คนิดนึงครับผมใจเย็นนิดนึงเพื่อไม่ให้เรา ไม่ให้เราประมาท พังแล้วมันจะเสียนะฮะเพื่อนๆครับผมนะ ก็ประมาณนี้ครับผมนะเพื่อนๆที่ ชื่นชอบในการประกอบ power amp ครับผมนี่อุปกรณ์ก็ สำคัญที่เขาเรียกว่าการ rectifier นะ rectify ที่เขาเรียกกันนะครับผมโอ้ทำการ rectify ไฟ ทำการ rectify ไฟ นี่แหละครับผมตัว rectify ครับผม rectifier นะ สมมติว่าเพื่อนๆที่จะถามว่าผมจะต้องใช้หม้อแปลง กี่โวลต์ดีนะไอ้ที่ อันนี้หมื่นไมโครครับผม ร้อยโวลต์นะตัวนี้นะ หมื่นไมโครร้อยโวลต์นะ เพื่อนๆ ที่เขาทำขาย นะฮะหม้อแปลงที่เขาทำขายก็ หกสิบห้า ศูนย์ หกสิบห้า ครับผม แบบทั่วไปตามตลาดนะฮะ เพื่อนๆอยากรู้เอ๊ะผมจะต้อง ทำยังไงถึงจะรู้ว่าค่าของของ ของไฟที่ออกมา เอา หกสิบห้า คูณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ครับผมนะ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ครับผมตาม ภาคทฤษฎีเลยครับผมนะสูตรตามสูตรนะครับผม หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ครับผมก็จะเป็นไฟออกมานะ ยังไงก็ช่างครับผมอาจจะลดลงนิดนึงตาม ตามกระแสไฟครับผมแต่ทฤษฎีนี้ใช้ได้ครับผมนะเพื่อนๆครับผม เป็นสูตร คำนวณของ ตัวนี้เลยครับผมนี่การทำงานของทำการ rectifier นี่เลยครับผม หกสิบห้าคูณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ เลยนะครับผมเพื่อนๆครับผมก็จะเห็น กระแสไฟออกมาประมาณ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม อยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆครับผมนะ ประมาณนี้กำลังดีครับผมเพื่อนๆบางท่านบางคนผมจะเอาหกสิบได้ไหมฮะ ได้ครับผมเอาหกสิบคูณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นั่นแหละครับผมนะ ดูว่าบอร์ดไดของเรารับได้หรือเปล่านะเพื่อนๆครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆครับผมบางบางเจ้าก็เจ็ดสิบนู่นแหละครับผมนะ อ่าถ้าเจ็ดสิบน่าจะ เขาใช้แบบไม่เกินร้อยนะฮะบอร์ดไดตัวนั้นไม่เกินร้อยครับผม แต่ถ้าเราใช้ไม่เกินเก้าสิบห้าก็ หกสิบห้า ศูนย์ หกสิบห้า กำลังดีครับผมนะเพื่อนๆครับผมนะ กำลังดีๆครับผมกำลังปิ่มๆแบบ ไม่ไม่มากเกินไปครับผมนะ พอได้อยู่นะเพื่อนๆแต่ถ้าเป็น bridge แต่เป็นแอม bridge เขาเขาแนะนำกันหกสิบนะครับเพื่อนๆครับผม bridge นะ มันร้อนครับผม มันร้อนครับไอ้พวก bridge เนี่ยเพื่อนๆครับผม เขาแนะนำหกสิบ ศูนย์ หกสิบ